สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ตื่นเช้ามากมื้อนี้มาเก็บไข่เป็ดไข่เชื้อครับ เมื่อวานนี้ก็ส่งลูกเป็ดไปชัยภูมิครับให้ลูกค้าไปชัยภูมิ มีลูกเป็ดปากน้ำลูกเป็ดอีเหลียง ลูกเป็ดมันหลาดครับ แล้วก็ลูกเป็ดบางปะกง ว่านนี่ครับก็ประมาณเกือบเกือบร้อยชีวิตแล้วครับ มีหลายรุ่น เช้านี้มีเวลาว่างแต่เช้า ตื่นเช้ามากก็มาเก็บไข่เป็ด ไข่เชื้อก่อนครับ แล้วก็สิไปเกลี่ยเป็ดฝั่งนั้นครับ เก็บไข่เชื้อ นี่เป็ดปากน้ำครับ เป็ดปากน้ำ ไข่หนึ่ง บ่ไข่ใส่ห้างครับเฮ็ดห้างให้บ่ไข่ใส่ หนึ่งฟอง สองฟอง ครับ สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่เก้าตัวไข่เก้าฟองเต็มเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเก็บไข่เป็ดนครปฐมครับ ครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์เป็ดพันธุ์นครปฐมครับ มีเก้าตัวคือกัน เบิ่งกันครับว่าเป็ดนครปฐมสิไข่จักฟองครับ ไข่บ่ไข่ใส่ห้างครับเฮ็ดห้างไว้ให้บ่ไข่ใส่ คือ เฮ็ดห้างไว้เขาบ่ไข่เพราะว่าแต่ก่อนงูมันเข้ามากิน ตอนเขาไข่ในห้างครับ ที่นี่เขาเลยย้านเขาเลยบ่ไปไข่ในห้างเลยครับ ไข่เกลื่อนเลย หนึ่ง พ่อแม่พันธุ์ สอง สาม สี่ ห้า เก้าคือกันครับนี่ เก้าฟองคือกันคอนถมก็ได้ เต็ม หก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเป็ดนครปฐมแล้วก็ เป็ด ปากน้ำครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยครับมื้อนี้ ฝั่งละเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ พ่อแม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ หลายคนอยาก เอฟ ซี อยากให้ผม เอาไข่มาเทียบกันลองเบิ่งว่าสายพันธุ์ใดไข่ฟองใหญ่กว่ากัน ระหว่างปากน้ำกับนครปฐม อันนี้เป็ดไข่เป็ดพันธุ์ปากน้ำครับ ปากน้ำ ฟองใหญ่สุด ปากน้ำ มาเทียบกับนครปฐมก็ พอๆกันล่ะครับ ไข่เป็ดพอกัน ครับ ฟองบ่หนีกันปานใดครับ พอๆกัน ไข่เป็ด แต่ละสายพันธุ์ นี่ครับ พอกันครับ พอกัน ยกเว้นเป็ดอีเหลียงกับเป็ดมันลาดครับ เป็ดอีเหลียงกับเป็ดมันลาดฟองมันใหญ่กว่าเขาอยู่แล้วครับ เพราะว่าโครงสร้าง หรือบอดี้อิหยังต่างต่างมันใหญ่กว่าเขาครับ แล้วก็ อัตราการกินของเขาก็กินหลายกว่าเป็ดพวกนี้ครับ อันนี้เป็นเป็ดพันธุ์ไทยแท้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็สิไปเอาลูกเป็ดที่ออกจากที่อยู่ในตู้ฟักออกจากตู้ฟักไปอนุบาลแล้วก็สิไปเกลี่ยเป็ดฝั่งพู้นครับ ครับลูกเป็ด ไปใส่ตู้อนุบาลก็ นี่เป็น บางปะกงครับ บางปะกง หนึ่ง สอง นี่บางปะกงสาม บางปะกงสี่ครับ บางปะกงห้า บางปะกงหกครับ แล้วก็นี่น่าสิเป็น เพิ่นนี่น่าสิเป็นบางปะกงเจ็ด อันนี้เป็น เพิ่นนี่เป็นเป็ดพันธุ์นครปฐมครับ เบิ่งง่ายง่ายครับ ลูกเป็ดพันธุ์นครปฐมนี่มันสิเท้าเหลืองปากออกเหลืองเหลืองแหน่จักหน่อยครับ ครับเท้าสีเหลืองเหลืองแหน่จักหน่อย ค่อน เอ่อ ส่วนบางปะกงก็มันก็สิออก เป็นปากน้ำบางปะกง ครับ มันก็สิออกเทาเทาเป็นสีอาฮีปากก็ออก ดำดำคือน้ำเงินครับ คอนถมครับนี่เป็นคอนถมตัวนี้ตัวผู้ครับ แล้วก็มีเอ่อรอบนี้ก็สิมีบาร์บารี่ปนมานำหลายเติบนี่ครับบาร์บารี่ สีบาร์บารี่กับสีเหลืองนี่เป็ดอีเหลียงนี่คนละสีกันครับเหลืองเหลืองสีเหลืองจริงๆคือกันแต่ว่า เหลืองของบาร์บารี่นี่เป็นเหลืองแบบอ่อนๆครับ เดี๋ยวก่อนเอาเข้าเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับเหลืองอ่อน บาร์บารี่หนึ่งบาร์บารี่สอง นี่อีเหลียงหนึ่ง อีเหลียงสอง อีเหลียงสาม อีเหลียงสี่ นี่เป็นพันธุ์เอ่อ หมากมะฮุ่งครับเป็นพันธุ์หมากมะฮุ่งแล้วก็อีเหลียงห้า ตัวนี้ก็เป็น บาร์เบอรี่ครับ ก็กำลังจ่อปากกำลังหยังก็มีอีกอยู่ครับบาร์เบอรี่ก็กำลังจ่อปากก็ มีอยู่ นี่ครับบาร์เบอรี่กำลังจ่อปาก กำลังจ่อปาก ปากกำลังจ่อ หลายตัวอยู่ เบิ่งอีก ชั้นนี้ก็สิเป็นอ่า บาร์เบอรี่ยัง นี่ยังน้อยอยู่ครับยังบ่ทันไป เพิ่งออก ขนยังบ่ทันแห้ง เป็นเป็ดอ่า บาร์เบอรี่นะบาร์เบอรี่ครับตัวนี้บาร์เบอรี่ เป็นบาร์เบอรี่อีกสองแล้วก็ ไก่ไข่โลไทยอีกสองครับอันนี้เพิ่นนี่ยัง บ่ทันแข็งครับยังบ่ทันเอาไปเดี๋ยวรอไปรอบหลัง นะครับ กำลังจ่อปาก บาร์เบอรี่ ครับลูกเป็ดลูกไก่ ครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดตู้อนุบาลใหม่ครับตู้อนุบาลเก่าบ่ค่อยได้มาตรฐานปานใด เอาเข้า ตู้อนุบาลก่อน ลูกเป็ดลูกไก่ หลังจากที่ เอาลูกเป็ดอนุบาลเสร็จก็ปล่อยเป็ดลงน้ำแล้วก็ให้อาหารเป็ดเสร็จครับปล่อยเป็ดกินหญ้าครับตอนนี้ กินหญ้าตอนเช้าๆครับ มาพิงแดด เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็สิไปเก็บไข่เป็ดครับเก็บไข่เป็ด เก็บไข่เป็ดมื้อนี้ว่าสิได้จักฟองครับ สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่ไข่ไก่ครับ วันนี้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ไก่ที่เก็บได้มื้อนี้ครับ ได้ร้อยกว่าฟอง ครับ ลูกเป็ด อีกรุ่นหนึ่งครับนี่ อืม นี่ บนครับ หลายสายพันธุ์อยู่ครับลูกเป็ด เดี๋ยวเปิดไฟให้ก่อนครับ นี่ครับ ลูกเป็ดที่ผมส่งไปชัยภูมิเมื่อวานนี่ครับ พอดีบ่มีเวลาว่างบ่ได้ลงให้เบิ่งครับ ถ่ายไว้อยู่ครับ มาให้เพื่อนๆเบิ่งครับ ลูกเป็ดเป็นลูกเป็ด บางปะกง แล้วก็ลูกเป็ด อีเหลียงครับ แล้วก็ลูกเป็ดมันดาด เป็ดชุดนี้ก็อายุเดือนกว่าๆก็มีครับ แล้วก็รุ่นรุ่นน้อยก็มี ส่งไปเมื่อวานนี้ครับ มาถ่ายย้อนหลังให้เบิ่งครับ นี่ครับ เป็นลูกเป็ดรุ่นนี้ครับ ผมจำหน่ายไปช่วงโปรโมชั่นก็ตัวละหกสิบบาท นี่ครับช่วงรุ่นนี้ตัวละหกสิบบาท อีเหลียงนี่ตัวละร้อยครับนี่ ตัวใหญ่ปานนี้ละตัวละร้อย ตัวละร้อยฟังเสียง ฮ้องบอกเป็นตัวแม่แล้วครับ ชุดนี้ ครับ ชุดนี้ครับที่ไปเมื่อวานเนี่ยแล้วก็มีรุ่นน้อย อีกรุ่นหนึ่งนี่ครับมันหลาดมันหลาดพร้อมครับมันหลาดนี่ก็ ตัว ปกติจำหน่ายตัวละร้อยแล้วแต่ว่าลดให้เพิ่นครับเพิ่นเอาหลายก็ลดตัวละแปดสิบ อันนี้ตัวละร้อยครับตัวนี้อีเหลียง ส่วนเป็ดปากไอตัวเป็ดบางปะกงไอที่เห็นอยู่นี่ก็ตัวละหกสิบบาทครับหกสิบบาทเป็ดขาเพชร หกสิบบาท ครับ เตรียมพร้อม ใส่รถไปส่งเพิ่นเมื่อวานนี้ครับ ครับ หลายอยู่ครับนี่ครับ เป็ดอีเหลียงรุ่นกำลังสิใหญ่เมื่อวานนี่ก็จำหน่ายเพิ่นไปรุ่นนี้ตัวละหกสิบเจ็ดสิบบาทครับตัวเจ็ดสิบบาทรุ่นนี้เจ็ดสิบบาท สิบบาท อีเหลียงก็อยากราคาสูงนะครับตามท้องตลาด ปากน้ำก็ มีหกตัวตัวผู้ไปห้าตัว ก็เลยเพิ่นเอาตัวเดียวครับตัวแม่เหลือแต่ตัวผู้ครับ ครับใส่กล่องบรรจุกล่อง ครับรุ่นน้อยครับรุ่นน้อยก็ใส่กล่องเป็นเป็ดอีเหลียงกับเป็ดปากน้ำครับ ตอนแรกก็มาเบิ่ง ตู้ฟักกับไข่อีกรอบหนึ่ง มีเป็ด เป็นเป็ด เป็ดบาร์บารี่ครับเป็ดบาร์บารี่สี่ตัวออกมาแล้วก็ มีไอ้นครปฐมกับปากน้ำกำลังสิออก กำลังสิออก บาร์บารี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ